ถ้าเราเป็นรักไข่ <laughs> ยันเล็กบ่พออีก พอดีอัน เป็นไง
อีนางงามไปอีนางงาม
งามเนาะ เนี่ย
ไปหาคน
มือไทยเลย
ไปใส่ไปใส่หน้าวะ โอ้เอ็มลอยวะ
เอาให้สองคนนั้น
ไทยเฮ็ดหยัง
ฮะ มีอยู่มีอยู่ โอ้มีอยู่เตะอยู่เตะอยู่
ที่นี่ครับมันน้ำ
เที่ยวน้ำ แช่เย็นแช่เย็นหน่อยก่อน เฮ็ดเดี๋ยวก็ขึ้นไปตั้งครับผมออกข้างล่างครับ แอดเทวดาพวกนะครับนันทวันแอดเทวดา แอดแอดเทวดานันทวันนี่สูงสูงซ้ำนี่วะ หรือสูงกว่านี้
เรื่องไม่พาดกวง ฟังใส่ทั้งหลานพาดด้วยทั้งหลานตัวยางมันกลาง
ต่อขึ้นไปอีกสามสั่นสั่นสาม
เขาอย่าง
โอ้อัน ใส่ตัวขอบน้ำสามเมตรบ่
ขอบแล้วค่ะ
นี่ขอบหลังคาเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบสามแผ่นเนาะ ขาละสามบ่
เมตรสิบแปดแผ่นคาราซี
ขาละสี่บ่ครับอ๋อที่ลองขึ้นเบิ่งครับ ขึ้นไปเบิ่งท้าทายความสูง
แปดแผ่น
ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเลยครับ เบิดเธอสิออกเธอสิเชื่อมเธอสิอันนี้อะไรบ่แม่นได้ง่ายนะครับวัดอีกโอ้ยบ่แม่นง่ายๆนะครับนี่ ขึ้นไปปีนไปนี่โอ้ เบิ่งสินะครับบ่ได้สูงเล่นๆเด้อนี่ซ้ำนี่ก็เสียวกันนะครับ นี่ก็เสียวได้เด้อนี่ โอ้ยเนาะ บ่ได้เจ็บเข่าเจ็บขานี่ยากแล้วเนาะเป็นเก่าขึ้นบ่ได้แล้วเนาะ เหลียวเด้อเด้อพี่น้อง เบิ่งสินะครับบ่ได้ง่ายๆนะครับขึ้นมา สูงเลยครับ เนี่ยเพนหอดบานเราแกะเลยครับ โอ้ บางอย่างหนักเลยเนาะตอนแรกตอนแรกถ้าตัวว่าอันออกมาจากเฮือนนี่มาไทยบ่ได้ง่ายเลยเนาะอู้
โอ้ยว่าใช้ยากเลย
บ่ได้ง่ายเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับจะขึ้นมากเลย
จักตัวใดสิติดจักตัวใดสิเข้าหูบ่เข้า
โอ้แม่นอยู่ครับ บ่ได้ง่ายเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดแล้วก็บ่ได้ง่ายครับผมยากน้ำสร้างอยู่ครับผมเฮ็ดยาก แต่เพิ่นก็ โอ้ยเนาะ ถ้าหลุดมือนี่ก็บ่เหลือเนาะนี่เนาะ
มันสิตกลงมานี่ตัวตกไปไส
ใส่ น้ำที่นั่นน่ะ ใส่ขึ้นที่ไหนขึ้นสิบ่ ใช่ป่ะทางลาดเพิ่นนี่แข็งแรงดีอยู่เนาะโอ้ยนี่ โอ้ขึ้นมาสูงปะเต็นตัวนี้ จะขึ้นนี่ก็โอ้นี่ต่อคอต่อเพิ่นครับ จักสันนี่ที่โตดสร้าง ทางลาดไหม
คือหยัง
ใส่ใส่จักสันทั้งเบิดความสูง
ตอนนี้แล้วสองสัน
โอ้ครับบ่ได้โอ้ โอ้ ขึ้นมาเบิ่งซื่อครับเป็นจังได โอ้สูงตัวไหนไหมที่ตัวเลยสร้าง สูงไหมโอ้ย โอ้โห
อย่าไปถึงเล็กเด้อไปเหยียบถึงใหม่กับที่คิด
ก็มันจะหนัก
เอาขึ้นนี่ก็ได้เนาะ
ที่มีเสา
จับเลยเนาะ โอ้
จับไก่มองเชื่อมแล้วมันหอนแล้วอย่ามันหอน
โอ้ยครับบ่ได้โอ้ยครับสูงแท้ โอ้ยบ่ได้ง่ายๆเลยเนาะติดตัวเนาะ มึงสินะครับผมขึ้นมาเธอสิหอดไหมเศร้าเลย ปุ่นวิวดีทำไรนี่สูงตัวนี้ ปุ่น หลังคาสังกะสีแดงไว้ล่ะ สังสีสมือนี่บ่ทนเนาะสร้างเนาะ สังกะสีสมือนี่เบิ่งได้ล่ะมุ่งเขาเดียวแหม แดงไว้ล่ะ บ่คือสังกะสีเก่า เบิ่งครับบรรยากาศครับ ซ้ำบ้านหลังหนึงบ้านเฮือนหน่อยพุ่นล่ะ ซ้ำเฮือนหน่อยเลยสร้างโตด
แต่ใส่ยังก็ได้นะ
นี่ครับเนี่ยไปเห็นเถียงนาหน่อย กระท่อม เพิ่งหมาหอนครับ
มาเหงียน
หมาแงนครับ
เห็นมาหอน
<laughs> หมาหอน โอ้ยครับพี่น้องนี่บรรยากาศครับ เวลาลงขึ้นอยากเวลาลงแบบนี้เนาะครับเนาะ
กระโดดลงเลย
กระโดดใส่สังกะสีเนาะครับเนาะกระโดดใส่ต้นบักบักมี่เดียวครับ สูงกับซับต้นบักมี่นะครับนี่คุณป้ายบักมี่ เพื่อนพี่น้องบรรยากาศครับผม บรรยากาศข้างบน ความสูงครับ สำนีก็ถือว่าสูงนะครับเด้อ สูงสามตึกสามชั้นเด้อครับนี่ ต่อหลังคาไปอีกสูงสามตึกสามชั้นแม่นบ่ สามชั้นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้สูงก็ได้เนาะ เมืองกกใหม่ที่ละครับผมกกใหม่ยุ่ง บรรยากาศครับผมโอ้วิวงามครับไมโก้งามครับไมโก้ครับโอ้ ต้นโก้ไหม ต้นโก้ประมาณสามสิบเมตรเนาะที่ต้นเนาะ ยี่สิบเมตรบ่เด้อ บรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ ขึ้นมาเบิ่งผลงานเพิ่นนะครับนี่ โอ้ โอ้บ่ได้ง่ายเด้อนี่ คืออยากเวลาลงนะครับผม
เสาตัวนี้มันหักแล้วมัน
สูงบักคักหนึ่งครับ โอ้ นี่ก็เฮ็ดเป็น เฮือนหลังหน่อยก็ได้ร้อยซ้ำนี่ ซ้ำเฮือนหลังหน่อยหลังหนึงครับขึ้นมาเทิงๆสูงๆ ต่อหลังคาเหลืออยู่หลังคา
เอามาคือขับอะไรนี่อ่ะ
นี่ผลิตครับมันสิแล่นผ่านไปได้ปานนั้นบ่เนาะ มันนี่เวลามันจับกันย้อน มันหักหลังกันก่อนสิจับกัน
แกงหน่อไม้ตัวนั้นใช่ยังไง
แม่น
แกงหน่อไม้ส้มหมูมกหมูเนาะ
เออใส่หยัง หมกหมู
กินง่ายๆเฮาเนี่ย
แซ่บคือหยัง
ให้กูพวกอยู่ในกรุงเทพอยู่พวกคือกรุงเทพมันสิว่าตายแล้ว
กรุงเทพนี่หาหากินบ่ได้แม่นอยู่ออกมาบ่ได้เลยเนาะออกมาก็กักตัวอีกเนาะโอ้ยากแฮง
เจ้าสงสารเขาเนาะ ผมมากับว่าเขาอีก
กักตัวอีกออกมามามาต่างจังหวัดบ่ได้เลยเนาะ
บ่
โอ้เขาบ่ให้ออกมาเลยเนาะ